และแล้วมันก็ถึงเวลานะครับคุณผู้ชมที่ในคลิปนี้นะครับเราจะแบบว่าทำการเอาดาบที่ดี แต่ว่าคนใช้น้อยมาทำการล่าค่าหัวกันนะครับผมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไอ้ดาบพวกนี้นะครับเป็นดาบที่แบบก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนคนใช้น้อยมากๆนะครับแต่ว่าถามว่ามันล่าค่าหัวได้ไหมมันก็ล่าค่าหัวได้นะครับทุกคนอาจจะแบบว่าไม่ได้หวือหวาเหมือนกับพวกฮาบาคิริเหมือนกับพวกซุยๆนะครับทุกคนแต่มันก็ยังเล่นได้นะครับทุกคนซึ่งจะมีดาบไหนกันบ้างเดี๋ยวเรามารับชมคลิปนี้พร้อมๆกันเลยนะครับผมเอาละครับคุณผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักสวัสดีคุณผู้ชมที่น่า love ทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอยู่กับบักเจมในช่อง Jamemy กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับทุกคนบักเจมนะครับจะมาทำคอนเทนต์เอาดาบที่ดี แต่ว่าคนใช้น้อยมาทำการล่าค่าหัวกันนะครับผมซึ่งพี่คิดว่าเดี๋ยวในวันนี้อาจจะแบบว่ามาเล่นสัก สองสาม ดาบละกันนะครับทุกคนซึ่งดาบที่ดีและคนใช้น้อยนะครับซึ่งจะมีเป็นเจ้าดาบอะไรเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับทุกคนเอออ่ากล่องโอเคกล่องอยู่นี่กล่องเก็บของใช่ไหมกล่องเก็บดาบอ่ะซึ่งดาบที่ดีแต่ว่าคนใช้น้อยดาบแรกนะครับทุกคนพี่ขอให้เป็นไอ้เจ้าอ่าหาไม่เจอแป๊บนึงอ่ะนี่เลยนะครับทุกคนไอ้เจ้า Dragon Trident นะครับบอกเลยว่าดาบนี้ก็มันเป็นดาบที่แบบเอ่อล่าค่าหัวได้นะครับทุกคน damage ก็เล่นได้ damage ก็ถือว่าดีแต่เนื่องจากว่ามันอาจจะแบบว่า skill ติดยากไปหน่อย แต่ก็ถือว่าล่าได้นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นดาบนี้ที่คนไม่ค่อยใช้หนึ่งแล้วนะครับและดาบที่สองนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นไอ้เจ้าเซเบอร์นะครับผมซึ่งเซเบอร์บอกเลยนะครับว่าเป็นดาบที่แบบมี damage ที่แรงมากๆนะครับแต่เนื่องจากว่าดาบนี้คือมันต้องระยะประชิดจริงๆ คือมันต้อง hitbox โดนเต็มๆจริงๆ ถึงจะแรงนะครับและดาบนี้ก็เปิดเคนหลบได้ด้วยนะครับทุกคนมันก็เลยอาจจะแบบว่ามีคนเล่นน้อยนะครับผมเออและดาบที่สามของคลิปนี้นะครับทุกคนพี่เจมส์ก็ขอยกให้เป็นไอ้เจ้าเอ่อ Two Triple Katana นะครับทุกคนเลยก็คือไอ้เจ้าสามดาบของไอ้ของโซโลนะครับทุกคนคือดาบนี้เนี่ยบอกเลยว่า damage มันค่อนข้างจะแรง damage มันค่อนข้างจะแบบเบอร์นะครับทุกคนแต่เนื่องจากว่ามันทำ combo ติดได้ยากนะครับเพราะเนื่องจาก skill X มันนะครับทุกคนและคือศัตรูมันจะขึ้นไปข้างบนนะครับซึ่งมันก็ต่อ combo ยากนะครับทุกคนแต่ถ้าแบบว่าเน้น skill แบบว่า skill สด skill ต่อๆก็สามารถฆ่าได้เหมือนกันนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับโดยรวมๆนะครับทุกคนดาบที่ดีแต่คนใช้น้อยก็จะมีเป็นไอ้เจ้า Dragon Trident ไอ้เจ้าเซเบอร์แล้วก็ไอ้เจ้าอา Two Triple Katana นะครับจริงๆพี่อ้างอิงมาจากการเจอของพี่นะครับทุกคนพี่รู้สึกว่าไอ้ดาบพวกนี้เนี่ยพี่ไม่ค่อยจะเจอนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมและก่อนจะไปทำการรับชมคลิปนี้กันนะครับทุกคนยังไงก็ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้บักเจมกันด้วยนะครับผมจะดีใจมากๆเลยนะครับถ้ามีคนกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆนะครับโอเคครับทุกคนและเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้บักเจมมาทำการล่าค่าหัวด้วยดาบดี แต่ว่าคนใช้น้อยซึ่งก็มีดาบอะไรก็พูดไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิปในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรากดไลค์ subscribe เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้พร้อม ๆ กันเลยนะครับผมไปกันเลยจ้า
อะฮัมกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเติม Robux กดผล game pass และจำหน่ายไก่ตันอยู่ใช่ไหมล่ะ งั้นบักเจมแนะนำร้านนี้เลย ร้าน Easy Farm ร้านดีบริการไม่โกงไม่เกรียน และแอดมินสุดใจเกเรด้วยนะครับทุกคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครสนใจร้านรับฟาร์มแนะนำที่ Easy Farm เลยนะครับผมสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะช้าก่อนถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูกยันไปถึงราคาสูงและสวยคอมสเปคเทพๆบักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have ซี พี ยู ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับมีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อนึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับจับแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดีบอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have ซี พี ยู สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่ว มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มล่ากันเลยนะครับผมอาจจะแบบว่าเล่นกับหมัดสายฟ้ากับไอ้เจ้าสามงามนะครับนี่ก็คือไอ้เจ้าดากอนไทเดนนะครับทุกคนเหตุผลที่เล่นหมัดสายฟ้าก็เนื่องจากว่าหมัดซุปเนี่ยมันต่อ combo ได้ดีก็จริงแต่ว่ามันเปิดเคนหลบง่ายนะครับเอาหมัดสายฟ้ามาละกันนะอุ้ยโอ้โหเจอฮาบาคิริตัวตึงซะด้วยมาฮาบาคิริผลประตูใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวหาจังหวะเข้านะครับทุกคนต้องระวังหน่อยไอ้เจ้าดาบเรามันค่อนข้างจะแบบ skill ใกล้นะครับ อ่ะอุ้ยเขาอ่ะได้อยู่ข้อไปสวยดักดักดักกดลงพื้นไม่โดนแต่ว่า damage แรงมากนะครับทุกคนนี่เล่นกับหมัดสายฟ้ามันเอ่อมันเปิดเคนหลบยากนะครับ อาจจะแบบว่าเล่นเข้ากันปึ๊บปึ๊บ ไปไหนแล้วไอ้หนุ่ม ปึ๊บปึ๊บ จับมาก่อนโอเคทุกคนสวยโดน วุบปึ๊บปึ๊บปึ๊บหันไปครอบหืมอยู่ไกลกันเกิน skill ดักหน้า step ฟ้าเหรอคนนี้ อ่ะล็อกมาล็อกสวนไม่โดน มาใส่ฟ้าไปทุกคนทุ่มไป สองพันสี่ร้อย จริงๆเล่นก็ไม่ต้องแบบเออไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆตอดไป เดี๋ยวเขาก็ตายนะครับทุกคน จะไปไหน ดูดมาไม่โดนนะครับไล่ ไปไหนแล้ววะหาไม่เจอ เข้าประตูไปไหนเอ่ยอยู่ข้างล่าง skill วีดักไปทุกคน คนนี้คือแบบว่า step คือแบบ step เอาโอ้หมัดหมัดมันอะไรเออดาบฮาบาคิริสิ ชิชิตะอ่ะข้อไปโดนเต็มเต็มน่าจะไม่รอดนะครับทุกคนในรอบนี้โอเค ก็ จี จี ไปนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มใหม่ดีกว่าจริงๆคนนี้เราก็แบบอืมเราก็สู้ไปแล้วอะอยากหาสู้คนอื่นบ้างจัง อ่ะจับมา แล้วก็ skill ไปแล้วก็ควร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  คือดาบมันค่อนข้างจะแบบ damage ดีนะแต่ว่ามันก็เล่นยากอยู่เหมือนกัน skill มันใกล้อ่ะเนาะเอ้าโอ้โหจับโดนด้วยเว้ย คือเมื่อกี้บอกเลยว่าเออ เออสุ่มจับเอาสุ่ม skill สิ ดูดมาไม่โดน
อ่ะ ครอบมา แล้วก็ปึ๊บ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 ขวนแล้วก็มาใส่ฟ้า skill C แล้วก็เด้งเรียบร้อยโดดีดงดีโดดีโดดีโดดีดงโอ้โหสู้คนนี้ไม่เอาจริงๆหรอไม่ไหวทุกคนเล่นเผ่าไซบอร์กอะมันของโกงเต็มเลยนะโดน combo one shot แต่ยังไงเราก็ไม่รอดนะครับเออเซิร์ฟนี้มีคนได้สู้อีกไหมไม่มีแล้วใช่ไหมงั้นถ้าเซิร์ฟนี้ไม่มีคนได้สู้แล้วทำการย้ายเซิร์ฟพร้อมกับเปลี่ยนเซตนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันในรอบต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเรามาเล่นเซตสองสำหรับไอ้เจ้าดาบเซเบอร์กับหมัดซุปนะครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมซึ่งก็เจอเป็นพ่อหนุ่มผลน้ำแข็งนะครับอ่ะจับมาหนึ่งทีแล้วกันคือดาบเซเบอร์เนี่ยมันต้องแบบว่าระยะใกล้ๆนะครับทุกคนอุ้ยโอ้โหอู้ หายเลยเมื่อกี้คือชุดเดียวตายนะครับทุกคนคือเมื่อกี้ดาบเซเบอร์ damage เวอร์มากอาจจะแบบว่าเพราะมันโดน hitbox เต็มๆแล้วก็เออใกล้นะครับอาจจะแบบว่าชุดเดียวตายเลยเมื่อกี้อู้ damage เวอร์จังวะเห็นไหมทุกคนบอกเลยว่าดาบมันดีนะครับแต่ว่าคนใช้น้อยเพราะว่ามันเปิดฮาคิหลบง่ายนะอะลองจับใหม่ โอ้โหเผาไซบอร์กเผาไซบอร์กโอ้เดี๋ยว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 โอ้โหชิปเป่งชิปเป่งงามไส้แล้วไอ้งามไส้ไอ้งามไส้ เดี๋ยวขอฆ่าคนนี้ก่อนละกันแล้วก็มาล่ออีกคนนึงนะครับ อ่ะจับมาก่อน ไม่โดน ปึ๊บ เขาอยู่บนฟ้าคนนี้เออ step บนฟ้าเหรออ่ะ skill V ปาไปก่อนบอลเกงกิโดนไหมโดน โอ้โหโดนต้นไม้จับ นี่แน่เรียบร้อยไหมน่าจะไม่รอดเอ้ยไปไหนแล้วอะ โอ้อยู่นี่อยู่นี่หาไม่เจอ หาไม่เจอแล้วเธอไม่มีอ่ะจับมามองเรียบร้อยมาสองคิวต่อไปก็คนนี้ต่อเลยมาโอ้ลดขึ้นฟ้ามาก่อนโอเคไม่โดนไม่โดนขอส่วนละกันโอ้โห damage เจ็ดร้อย รอบแรกคือ damage เป็นหมื่นรอบนี้คือ damage เจ็ดร้อยโดนไม่เต็ม <laughs> คือดาบมันก็ต้องพึ่งอ่าพึ่งระยะหน่อย อ่ะเข้าไปจับ แล้วก็ อ่ะต่อยไปหนึ่งซี นี่ จับต่อ มาขอเต็มเต็มขอเต็มเต็มเรียบร้อยเอาหุ้ยนึกว่าตายไม่ตายนะทุกคนไปไหน จะไปไหนจ้าตัวเอง จะไปไหนจ้าตัวเองวิ่งไล่ไม่ทันเลยตัวเองอ้าวตัวเองหืมตัวเองล้อหลอกใช่ไหม ตัวเองอ่ะตัวเองจะไปไหนครับ อ่ะจับมาเรียบร้อยตัวเองตัวเองต้องตายนะตัวเองโอเคเรียบร้อยก็เซเบอร์กับมาซุปก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับจริงๆ combo มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับทุกคนก็อย่างที่เห็นเลยเดี๋ยวเราไปเล่นไอ้เจ้าดาบสุดท้ายกันดีกว่าซึ่งก็คือไอ้เจ้าสามดาบนะครับก็เป็นดาบที่แบบเออทำ combo ยากมากๆแต่ก็เล่นได้อยู่เดี๋ยวขอเอาสามดาบมาเล่นคู่กับหมัดเงือกแล้วกันทุกคนจริงๆก็อยากจะแบบว่าเปลี่ยนหมัดนะครับอ่ะลองกับหมัดเงือกดูแล้วกันอาจจะแบบว่าเข้ากันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ถ้าไม่ยัด combo คาบูชาจริงๆบอกเลยว่า combo แบบเป็น combo จริงๆมันยากมากๆนะครับทุกคนเอ่อสู้ต่อปันน้ำแข็งเอ้ยมาสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดดขึ้นมาก่อนทันอยู่โอเคเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนี่แน่เอาไปก่อนสามพันสิ ไปไหนแล้ว อ่ะ skill ปุ๊บโดนจับมาสวนเรียบร้อยพุ่งไปจับสวนอุ้ยโดนจับเหมือนกัน skill ลูกข่างดักหน้าอุ้ยโดนโดนโดนโอ้โหนึกว่าโดนคือเมื่อกี้มันเลยใช่ไหมอาจจะแบบว่าเล็งไกลไปหน่อย ไปไหน นี่แน่รู้นะไอ้เต้าว่าจะแบบอันเนี้ยโอ้นั่นไงรู้แต่ว่ายังโดนโอ้โหซื้อเบอร์จริง โอ้โอ้ จับ ลูกข่างไปโดนไหมโดนกระเรียบร้อยนี่แน่ลูกข่างฟันหัวตัวแตกทีเดียวเชียว จี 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 ก็ผมใครมาบอก สองหนึ่งอ่ะเราไม่ได้มาลุมนะว่าไงจะสู้ต่อเหรอตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเออเที่ยงนะครับทุกคนอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีคนได้สู้มากนะครับน้องๆก็ไปเรียนกันใช่ไหมอาจจะแบบอืมไม่ค่อยมีคนได้สู้มากมาเดี๋ยวเรา ล็อกมาก่อนซึ่งก็ไม่โดนอ่ะจับใหม่โดน ปึ๊บปึ๊บโอ้โหโดนเหมือนกัน โอ้โหโดนละนงละนาว อ่ะได้อยู่ได้อยู่ลูกข่างขึ้นไปโดนไหมอือเอ้ยเมื่อกี้เปิดเคนค้างชัวร์เลยหลบได้เมื่อกี้ใช่ไหม จับมาโอเคเข้ามาใกล้ๆได้ไหมไอ้เต้าเอา skill ไม่มา หมัดคาราเต้ไปก่อนละกันจริงๆถ้าเราแบบว่าตายเราก็ไม่เสียค่าหัวนะครับทุกคนเพราะว่า เราทั้งคู่ก็สามทับสามมาแล้วก็ชิวๆแล้วกันเนาะไม่ต้องกลัวค่าหัวตกนะครับทุกคนเสียค่าหัวไปแล้ว เฮ้ยต้องบอกว่าได้ค่าหัวคมมาแล้วนะครับทุกคน เห็นไหมทุกคนก็แบบว่าเล่นแบบไม่มี combo นะครับเล่นแบบต่อๆไป skill ล็อกโดนก็ อ้าว จับมาเรียบร้อยอ่ะลูกข่างไป เรียบร้อย จี จี ครับผมในเซิร์ฟนี้ก็มีผลปีศาจเกิดด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราปิดคลิปไปพร้อมกับไปหาผลเลยละกันนะครับจริงๆคลิปนี้ก็เล่นให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับทุกคนเล่นไอ้เจ้าเอ่อไอ้เจ้าง่ามไปรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะแบบว่าคือไอ้เจ้าง่ามมาถ้าเล่นกับหมัดซุปมาคิดว่ามันค่อนข้างจะแบบเอ่อเล่นยากนะครับทุกคนคือมัน combo ได้ง่ายจริงแต่ว่ามันเปิดเคนหลบได้นะครับก็เลยคิดว่าเล่นกับไอ้เจ้าผลสายฟ้าก็เป็นอันดีนะครับทุกคนซึ่งรวมๆก็ประมาณเท่านี้แหละครับทุกคนเซเบอร์กับหมัดซุปก็โอเคก็เล่นได้มันนะครับผมแล้วเหลือใครเนี่ยนี่แน่ skill ใส่เลยละกันส่วนไอ้เจ้าหมัดเงือกกับไอ้เจ้าเอ่อสามดาบก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนมัน combo ค่อนข้างจะไม่ค่อยได้นะครับจริงๆสามดาบเนี่ยถ้า combo จริงๆมันต้องแบบเน้น one shot ปะหรือยังไงอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับถ้าใครมี combo ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแต่ว่าผลปีศาจมันเกิดใสเนี่ยเออมันมาเกิดเกาะไหนผลปีศาจอย่าบอกนะว่าเป็นเกาะนี้เออหรือเป็นเกาะแรกวะอาจจะเป็นเกาะเรือปะเดี๋ยวลองไปเกาะเรือสิเกาะเรือหรือเปล่าชอบแวบเกาะเรือไม่ใช่โอเคผิดมั่วหมดเลยตอนนี้คือแบบมั่วจริงๆแล้วขอไปหาผลก่อนปิดคลิปแล้วกันเพราะอาจจะแบบว่าถ้าเราไม่หาผลเนี่ยอาจจะแบบว่าพี่เจมส์ครับทำไมไปหาผลครับจริงๆพี่ก็อ่าบางทีมันก็สู้อยู่อาจจะแบบว่าไม่ได้มาหาผลให้แต่ก็คือถ้าสู้เสร็จก็จะมาหาให้ละกันนะโอเคเกิดเกาะสตรีนะครับมันอยู่สายข้างหน้าเราเลยหกสิบกว่าเมตรอ่าตรงไหนตรงไหนน่าเป็นข้างบนนี้นะครับทุกคนใช่ไหมนี่แหละข้างบนนี้แหละโอ้ผลเพชรนะครับทุกคนซึ่งก็อ่าไม่อยากได้อ่ะเดี๋ยว reset แล้วก็ทิ้งไปแล้วกันนะทิ้งไปแล้วก็ reset โอเคครับทุกคนถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้บักเจมกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายเด้อจุ๊บว่า